หนุ่มหล่อเสียงดีอย่างบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะคะ ที่ก็เผยถึงฝันที่ไม่กล้าฝันนะคะ ว่าครั้งหนึ่งก็อยากจะร่วมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับบรูโนมาสศิลปินที่เขารักค่ะ ลงทุนบินไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อไปชมศิลปินที่รักถึงขอบเวทีกันเลย หลังจากที่นักร้องหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์ได้ไปชมคอนเสิร์ตศิลปินระดับโลกอย่างบรูโนมาสซึ่งงานนี้หนุ่มบิวกิ้นเขาก็ได้เล่าถึงความตื่นเต้นนะคะ ก็บอกเลยว่าดีใจที่มีโอกาสได้ไปชมผลงานศิลปินที่ชอบถึงขอบเวทีเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะมีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตร่วมกับอีกฝ่ายค่ะ ส่วนงานแฟนมีตติ้งเอเชียทัวร์ก็เผยค่ะ บอกว่าตอนนี้ก็เตรียมควงแขนพีพีกฤษฏ์ไปปิดจ็อบที่มาเก๊าอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ หลังจากที่ได้เดินสายทัวร์มาได้หลายประเทศแล้วล่ะค่ะ
ดูคอนเสิร์ตจริงๆ อันนี้คือเป็นจุดประสงค์หลักเลย ก็คือตั้งใจจะไปดูคอนเสิร์ตครับ
รับงานคือเป็นงานฟลุก
งานฟลุก
งานฟลุกแต่จริงๆคือใจจริงอยากจะไปดูคอนเสิร์ต
อยากไปดูคอนเสิร์ตครับผมผมจองไว้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนที่เขาจะรู้ว่าเขาจะมาที่ราชมังคลาอะไรเงี้ยจริงๆบอกว่า
พอ
<laughs> แล้วเสร็จแล้วพอไปใกล้ๆจะไปผมก็ประกาศว่าเขามาไทย
อ๋อเอา
ก็จริงๆเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ผมว่า เราชื่นชอบในผลงานของเขาแล้วก็ตัวตนของเขาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยสำหรับบรูโนมาอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่ได้ไปดูเขาแบบจริง
อ่าใช่
ๆ ครั้งแรกอะไรเงี้ย
มีความฝันไหมว่าเราอยากจะแบบสักครั้งหนึ่งได้ขึ้นเวทีกับบรูโนมา
โอ้ เป็นฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเนาะ
ก่อนหน้านี้เธอเคยฝันไว้เธอยัง
ใช่
คอนเสิร์ตเธอยังเคยขึ้นได้แล้วเลย
ฝันไว้ลึกๆฝันไว้ลึกๆฝันไว้ลึกๆถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นบุญของชีวิตมากครับแต่ว่าก็ไม่
อ่า
ฝันที่ไม่กล้าฝันแล้วกัน
เผื่อลูกค้า